สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็ cast เกมกันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่เราไม่ได้ cast เกมมานานมากๆเลยนะคะ ก็โอเคนะคะ ก็นี่นะคะเป็นชื่อตัวเรานะคะ ก็ add กันไปได้นะคะ ก็คือว่า <coughs> ก็ถ้าจะ add เรานะคะ เราแนะนำนะคะว่าเอ่อให้ไปเมนเกตนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเอ่อหาประกวดกันนะคะ เหมือนตอนแรกเราเจอประกวดที่นี่ ลืมรหัสนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาประกวดกันใหม่นะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่สวนนะคะ มาหาประกวดกันนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะเราขอเปลี่ยนใจนะคะ เป็นแต่งชายนะคะ แกล้งคนกันดีกว่า โอเคค่ะ เรากลับบ้านนะคะ ต้องกลับบ้านไปก่อน ก็มาเลือกเลย เอ่อโอเคนะคะ อันนี้คือเรากำลังเลือกอยู่นะคะ แล้วเราก็เหมือนจะได้เยอะแล้วนะคะ ก็โอเคนะคะ เราก็จะแต่งเท่านี้แล้วกัน ดูไม่ค่อยเหมือนผู้ชายเลยนะคะเนี่ย โอเคค่ะ แล้วก็จะมาลองไปสวนกันนะคะ เราก็จะเฉลยเขานะคะ ตอนท้ายเลย โอเคนะคะ เราเลือกเป็นผู้หญิงคนนี้นะคะ ที่พิมพ์คำว่าแลกใจนะคะ เราจะขอกระซิบนะคะ ก็จะมาดูผลตอบรับกันค่ะ โอเคค่ะ เขารับด้วย แล้วก็พิมพ์ว่าดีครับ อย่างนี้นะคะ เราก็จะดู เออเราจะพิมพ์ว่านะคะ นี่นะคะ เราก็จะบอกว่าอ่านี่นะคะ แล้วก็ขอเลือกเป็นชื่อออฟนะคะ ถ้าชื่อนี้เหมือนใครนะคะ ก็ต้องขออภัยจริงๆนะคะ ก็มาดูผลตอบรับกันนะคะ เราก็จะถามว่า เออคุณอายุเท่าไหร่ครับ เขาบอกว่าอายุสิบห้านะคะ เราก็จะบอกเขาว่าอายุสิบหกนะคะ จริงๆแล้วเราไม่ได้อายุสิบหกนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ โอเค แล้วก็จะพิมพ์ไปว่า นี่นะคะ จีบได้ไหมครับ
พี่ตั๊กนี่แสบจริงๆ ขนาดพี่บอลยืนอยู่ยังกล้าไปแซวพี่ยูริอีกนะคะ
โอเคนะคะ ผลตอบรับเขาบอกว่าได้เราไม่มีแฟน เครค่ะ เขียนผิด เขาถามว่าเธอมีแฟนยัง เราก็จะตอบว่า ผมยังครับ นี่นะคะ ตอนนี้ค่ะเราก็พิมพ์ไปว่า ผมมีอะไรจะบอกครับนะคะ ก็คือว่า
มั่นใจไร้กังวลเรื่องสี ใส่ ซี ซี ครีมสูตร
เราก็จะพิมพ์ว่าจริงๆ ที่จริงแล้ว
ความสุขคือครอบครัวที่ใส่ใจดูแลกัน
เรา
ผลิตจากนมโค
เราเป็น เราเป็น เหมือนเขาเริ่มรู้ตัวค่ะ เราเป็นผู้หญิงนะ
เมนูใหม่
แล้ว แล้วตอนนี้
เนื้อไก่นุ่มๆ
แล้วตอนนี้เรากำลัง
ความอร่อยซานตาเฟ่เสิร์ฟความสุขทุกสถานี
แป๊บนึงนะคะ
ชอบถ่ายรูปกลางแจ้ง
แล้วตอนนี้เรากำลัง
ต้องท้องเสีย Pond's Flawless White ด้วยวิตามินซีและ บี สาม ช่วยจัดการจุดด่างดำให้ผิวเนียนดูกระจ่างใสในเจ็ดวัน เอ๊ะดูมีออร่าอย่างคาดไม่ถึง Pond's Flawless White
เรา เดี๋ยวขออนุญาตพิมพ์ก่อนนะคะ นี่นะคะเราก็จะส่งเขาไปอย่างนี้ค่ะ โอเค
ก้างยังอร่อยเลย
ขอโทษนะ ขอโทษนะที่ ขอโทษนะที่เก
ประสบการณ์จริงสอนสิ่งที่ยิ่งใหญ่ให้กับเขา
แล้วก็จะเขียนเป็น เออสติ๊กเกอร์นะคะ sorry
ใหม่โฟโมสโอเมก้าโก เมคอัพจัดเต็มแบบนี้ต้องนีเวียเมคอัพเคลียร์สูตรน้ำ ศูนย์เปอร์เซ็นต์
ไม่เป็นไรเราชอบ <laughs>
เช็ดเมคอัพได้หมดจดพร้อมช่วยเติมความชุ่มชื้น ผิวดูสะอาดใสเด้ง
จ้า
ผิวเป็นสีได้จากนีเวีย
แป๊บนะคะคือแบตเราเหลือน้อยแล้ว
ต้องเหมือนเหมือนกัน
เราไม่ได้
ในแบบที่ไม่ตามใคร
สร้าง หุ่นจ้า เราขอตัว ก่อนนะ โอเคนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับคลิปนี้มากเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย